สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับระทึกเครื่องวิ่งปั่นนิ้วครูสาวขาดนะครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดสี่ห้า น.วันที่ แปด ธันวาคม สองห้าห้าแปด เจ้าที่กู้ภัยตราดสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราด รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายอานันท์ ทราเรศ เรืองคามอายุ ยี่สิบสี่ ปีครูผู้ช่วยโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราด ให้มารับนางสาวสันสนีคณะกีอายุ สามสิบสาม ปีครูสอนโรงเรียนกีฬาจังหวัดตราดหลังนิ้วมือติดอยู่ในเครื่องฟิตเนสในศูนย์ออกกำลังกายของอบจ.ตราด เมื่อเดินทางมาถึงพบนางสาวสันนีนั่งอยู่ใกล้เครื่อง ลู่วิ่งไฟฟ้ามีเลือดไหลหยดเป็นทางยาวกว่า สอง เมตรที่มือซ้ายมีผ้าขนหนูขนาดเล็กหุ้มอยู่และด้านข้างมีแก้วพลาสติกใส่นิ้วมือซ้ายสองนิ้ว สองนิ้วมือซ้ายคือนิ้วกลางและนิ้วนาง และแช่ด้วยน้ำแข็ง นั่งอยู่บนพื้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำขึ้นรถยนต์และปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำส่งโรงพยาบาลตราด โดยด่วนเนื่องจากนางสาวสันนีมีอาการปวดเพิ่มขึ้นนะครับนายอานันท์เล่าว่าตนและนางสาวสันนีมาทำความสะอาดเครื่องออกกำลังกายตามปกติโดยเฉพาะสายพานลู่วิ่งที่มักมีน้ำมันติดอยู่ทำให้เครื่องทำงานได้ไม่เป็นปกติระหว่างที่นางสาวสันนีทำความสะอาดอยู่ด้านหน้าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเมื่อไปช่วยพบว่านิ้วสองนิ้วติดอยู่กับสายพานที่เคลื่อนมีผ้าขนหนูที่ใช้เช็ดสายพานติดอยู่กับนิ้วจึงปิดสวิตช์แล้วดึงนิ้วมือออกมาแต่นิ้วทั้งสองถูกหนีบ จนขาดจึงนำน้ำแข็งมาแช่เนื้อที่หลุดไว้เพื่อให้แพทย์ผ่าตัดเครื่องฟิตเนสโดยเฉพาะเครื่องที่ต้องใช้มอเตอร์ดึงสายพานให้พื้นเคลื่อนที่เวลาใช้นาน จะมีน้ำมันไหลออกมาทำให้ สายพานไม่สามารถขับเคลื่อนได้สะดวก จึงต้องทำความสะอาดให้แห้งซึ่งนางสาวสันสนีจะเปิด ให้เครื่องเดินช้าๆแล้วใช้ผ้าขนหนูเช็ด ทุกครั้งที่ทำความสะอาดก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ครั้งนี้น่าจะผิดพลาดจากการเปิดเครื่อง เอ่อที่เคลื่อนที่เร็วไปจากปกติที่เคยทำจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับนายอนันต์กล่าวนะครับ